ประเทศแคนาดากำลังก้าวไปอีกขั้นสู่ความมั่นคงทางอาหาร เมื่อ Haven Greens เปิดตัวเรือนกระจกอัจฉริยะ ที่ขับเคลื่อนด้วย AI และระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบแห่งแรกของประเทศที่เมืองคิงซิตี้ในรัฐออนแทรีโอ โครงการนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลด้านห่วงโซ่อาหาร หลังประเทศแคนาดาต้องนำเข้าผักใบเขียวมากถึง 90% จากสหรัฐ อีกทั้งยังเผชิญความเสี่ยงจากสงครามการค้า สภาพอากาศแปรปรวน และกรณีการระบาดของเชื้ออีโคไลที่เคยนำไปสู่การจำกัดการนำเข้าผักกาดหอมเลยครับ หัวใจสำคัญของ Haven Greens คือการเกษตรแบบ Zero Touch ใช้เทคโนโลยี Mobile Gantry System จากฟินแลนด์ ควบคุมด้วยสายพาน แขนกล ระบบสแกน RFID และ AI โดยไม่ใช้แรงงานมนุษย์สัมผัสพืชผลเลยจนกว่าจะถึงขั้นตอนการบรรจุ ผลลัพธ์ก็คือประสิทธิภาพที่สูงกว่าในการปลูกกลางแจ้งอย่างก้าวกระโดดนะครับ พื้นที่เพียง 5 เอเคอร์สามารถผลิตผักได้มากกว่า 2 ล้านกิโลกรัมต่อปี มากกว่าการปลูกแบบดั้งเดิมถึง 40 เท่า พร้อมกับระบบหมุนเวียนน้ำแบบปิด ช่วยให้ลดการใช้น้ำได้ถึงร้อยละ 90 Haven Greens ยังตั้งเป้าเป็นองค์กรปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ภายในปี 2027 ด้วยการจัดการศัตรูพืชแบบชีวภาพ และการออกแบบพื้นที่ที่เป็นมิตรต่อระบบนิเวศ ผู้เชี่ยวชาญ AI ด้านอาหารจากมหาวิทยาลัยกูเอลฟ์ชี้ว่าเทคโนโลยีนี้จะช่วยใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ต้องเตรียมบุคลากรทักษะสูงเพื่อรองรับการทำงาน ด้านผู้ก่อตั้ง Haven Greens ย้ำว่านี่ไม่ใช่แค่การปลูกพืช แต่นี่คือการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ และอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคตครับ